อ่ะเฉลยตรวจสอบความเข้าใจในหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะคะ มีอยู่สองข้อนะ พร้อมกับสิ่งที่ได้เรียนรู้เนาะ ข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่าโรงงานต้องการจัดสบู่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน ก้อนใส่กล่อง กล่องละ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก้อน จะได้กี่กล่อง และเหลือสบู่กี่ก้อนนะคะ อ่ะ ข้อนี้เป็นการหารที่ไม่ลงตัวนะ เพราะว่าเขาบอกว่าได้กี่กล่องและได้สบู่กี่ก้อนนะคะ ประโยคสัญลักษณ์จัดใส่กล่องกล่องละ แสดงว่าเอามาหารนะลูกนะ อ่า วิธีทำ โรงงานต้องการจัดสบู่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน ก้อนนะคะ ใส่กล่องกล่องละ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก้อน จะจัดได้เท่าไหร่ เราก็เอา สามแสนห้าหกหมื่นห้าพัน หารด้วย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หารแล้วจะได้เป็น สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แล้วมีเศษนะคะ เศษจะเป็นเท่าไหร่ก็คือเหลือเป็นจำนวนก้อนก็คือ หนึ่งร้อยสี่ ก้อนนะ อ่ะ แล้วก็ตอบนะคะ จัดได้ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ กล่อง และเหลือสบู่ หนึ่งร้อยสี่ ก้อนนะ อันนี้คือข้อที่หนึ่งนะคะ อ่ะ ต่อไปข้อที่สอง เดือนกันยายน พ่อวิ่งออกกำลังกายทุกวัน วันละ สิบสาม กิโลเมตร เดือนกันยายน พ่อวิ่งได้ระยะทางทั้งหมดกี่กิโลเมตร มีเลขตัวเดียวคือ สิบสาม อีกตัวนึงมาจากไหน ก็เดือนกันยานะคะ เดือนกันยาพ่อวิ่งทุกวันเลย เดือนคำว่ายนลงท้ายด้วยยน กันยายนมีกี่วันลูก สามสิบ วันใช่ไหม ประโยคสัญลักษณ์ สามสิบคูณสิบสาม นะคะ วิธีทำ เดือนกันยายนมี สามสิบ วัน พ่อวิ่งออกกำลังกายวันละ สิบสาม กิโลเมตร เดือนกันยายนพ่อวิ่งเป็นระยะทาง สามสิบคูณสิบสาม ก็เท่ากับ สามร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรนะคะ ทั้งเดือนนะ พ่อวิ่งได้ สามร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรนะคะ แล้วเราก็ตอบ จบแล้วนะคะ ตรวจสอบความเข้าใจหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบหก อ่า แถมสิ่งที่ได้เรียนรู้ให้ สิ่งที่ได้เรียนรู้ การแก้โจทย์ปัญหาการคูณ และการแก้โจทย์ปัญหาการหารมีขั้นตอนอย่างไร ข้อที่หนึ่ง ทำความเข้าใจโจทย์นะคะ อ่า ทำความเข้าใจโจทย์ว่าโจทย์ลักษณะเนี้ยเราจะเอามาหารหรือเอามาคูณนะ ข้อที่สอง เขียนประโยคสัญลักษณ์ สาม ดำเนินการตามประโยคสัญลักษณ์ สี่ ตรวจคำตอบนะคะ อ่า สี่ข้อนะ ขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหาการคูณและหารมีอยู่สี่ข้อนะคะ เด็กๆ อ่า หนูก็เอาสี่ข้อเนี้ยไปตอบนะ อ่า จบแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป